สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันอาทิตย์นะครับ มาดูกันว่าสัปดาห์นี้นะครับ ดวงดี สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมนะฮะ แล้วก็ข้ามเดือนไปถึงเดือนเมษายนแล้วนะครับ ก็กำลังจะผ่านวันที่ทุกคนรอคอยนะครับ คนไทยคือ 1 เมษายนนะครับ วันหวยออกนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคนเกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้มีลุ้นมีเฮง มีด้านดีๆ มีดวงดีๆ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับ เชิญครับ โอเค นะครับ ดวงดีของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ สัปดาห์นี้ โอ้โห ถือว่าดีมากๆนะครับ ดวงสัปดาห์นี้คนเกิดวันอาทิตย์ดีนะครับ ดีในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ผู้คนนะครับ โดยเฉพาะถ้าใครที่เกิดวันอาทิตย์แล้วด้านการงานเนี่ยเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแล การ เอาใจใส่ผู้คน พวกงานบริการทั้งหลายนี่ดีหมดเลยนะครับ อาจจะหมายถึงพวก โรงเรียนอนุบาล เนอร์เซอรี่ นะ โรงพยาบาล ร้านอาหาร ได้หมดเลยนะครับ ก็งานด้านบริการทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ถือว่าดีมากนะครับ นั่นแปลว่าสัปดาห์นี้กิจการน่าจะรุ่งเรือง ถ้าทำงานด้านนี้อยู่นะครับ หรือไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการเอง หรือจะเป็นพนักงานกินเงินเดือนนะครับ ก็เรียกว่าถ้าสัปดาห์นี้บริการเข้าไว้นะครับ ดูแลเอาใจใส่ผู้คนเฮงแน่นอนนะครับ ทำกิจการด้านนี้นะครับ ซึ่งงานบริการมันก็ครอบคลุมไปหลายๆด้านเนาะ การงานดี การเงินก็ย่อมดีนะครับ ก็เรียกว่ามีเงินเข้ามาใช้ได้นะครับ มีฐานะการเงินที่ดีนะครับ โดยเฉพาะรายได้ส่วนใหญ่ได้มาจากการที่คอย take care คอยบริการผู้คนนั่นเองนะฮะ ส่วนเรื่องของความรักนะครับ ก็สัปดาห์นี้ใครที่ยังโสดอยู่นะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ ก็เรียกว่าอาจจะเจอใครบางคนนะครับ ที่ค่อนข้างมีนิสัย ใจดีนะ แล้วก็อบอุ่นน่ารักนะครับ มีเสน่ห์ เป็นคนที่ดูแล take care คนเก่งนะครับ ก็มีแววนะครับ ถ้าเจอคนลักษณะนี้นะครับ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะครับ ก็อาจจะเจอผู้ชายลักษณะที่เป็น มีลักษณะที่แบบว่านิสัย น่ารักแบบผู้หญิงนะครับแต่ว่าไม่ได้แปลว่าเขาจะมีความกระตุ้งกระติ้งอะไรนะครับไม่ได้ความหมายอย่างนั้นนะครับแต่อาจจะเป็นคนที่เติบโตมาในครอบครัวที่ แวดล้อมไปด้วยสตรีก็ได้นะครับก็อาจจะติดนิสัยแบบผู้หญิงเข้ามาที่ เป็นลักษณะของคนที่มีความอบอุ่นใจดีและชอบดูแลนะครับ เผลอๆอาจจะทำอาหารเก่งด้วยนะผู้ชายคนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นผู้ชายน่ารักมีเสน่ห์คนหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายนะครับก็ ยิ่งตรงเลยนะครับจะเจอผู้หญิงที่แบบว่าเป็นแม่บ้านแม่เรือนมีความเป็นแม่สูงมากๆนะครับ ก็ มีแววนะครับถ้าเจอคนลักษณะนี้ท่าทางจะมีโอกาสปิ๊งปังนะครับอาจจะได้ถึงเวลา สละโสดนะครับหรือไม่โสดสักทีแล้วนะครับก็อาจจะเจอใครที่ถูกใจมีแววจะเป็นอย่างนั้นนะคนเกิดวันอาทิตย์ที่โสดอยู่นะครับ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับก็เรียกว่าชีวิตคู่น่าจะ โอเคอยู่นะครับน่าจะเป็นด้านที่ดีนะครับ แต่ในบางรายก็อาจจะเรียกว่า มีความห่างไกลกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้อาจจะเป็นสัปดาห์ที่ติดงานติดการนะครับบางคนนี่ทำงานอยู่ทางไกลก็มีนะก็แนะนำว่าให้คอยติดต่อหรือพูดคุยหรือแบ่งเวลาให้กับคู่ของคุณบ้างนะครับจะได้ไม่ห่างเหินกันจนเกินไปนะครับรักษา ความรักหรือความอบอุ่นภายในชีวิตคู่ให้ดีนะ แต่โดยรวมน่าจะไปค่อนข้างไปในทางที่ดีนะครับสำหรับคนที่มีชีวิตคู่น่าจะดูแลเอาใจใส่กันดีนะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับสัปดาห์นี้คนเกิดวันอาทิตย์ สุขภาพน่าจะแข็งแรงดีนะครับแล้วก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากอย่างมากก็อาจจะเป็นพวก นั่งนานเกินไปอยู่ในท่าเดิมนานๆนะครับก็อาจจะมีเมื่อยแขนเมื่อยล้า เอวก้นต้นขาอะไรบ้างนะครับก็แนะนำให้ลุกขึ้นออกมายืดเส้นยืดสายเปลี่ยนอิริยาบถบ้าง จะได้ ไม่มีปัญหามากนะครับ แล้วก็ เรียกว่าสุขภาพโดยรวมน่าจะแข็งแรงดีนะครับแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วด้านร้ายจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพหรือเปล่านะครับ ในเรื่องอื่นๆนะครับก็อาจจะหมายถึงสัปดาห์นี้นะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับถ้าคุณมีใครนะครับที่เป็นลักษณะนี้นะฮะมักจะเป็นเพศหญิงนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใจดีน่ารักนะครับเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือดูแลผู้คนนะครับ สัปดาห์นี้อาจจะเป็นคุณแม่คุณย่าคุณยายนะครับพี่ป้าน้าอาได้หมดเลยนะครับหรือแม้กระทั่งเจ้านายของคุณนะครับลูกค้าของคุณก็ได้นะครับที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับไปใกล้ชิดเลยฮะไปตีตัวแบบ สนิทสนม มากๆไปคลุกคลีตีมงเยอะๆนะครับ ท่าน เป็นคนที่มีแนวโน้มจะให้โชคกับคุณนะครับ ไม่แน่นะ ถ้าใครอยากจะเสี่ยงโชคนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองซื้อกับสุภาพสตรีเป็นผู้ใหญ่หน่อยที่ท่าทางดูใจดีนะครับ อาจจะมีเฮงก็ได้นะครับ หรือใครจะลองให้คุณแม่หยิบให้ นะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านหยิบให้ก็ลองดูนะครับ หรือไปถามเลขจากท่านก็ลองดูนะครับ แต่แนวโน้มการเงินมันไม่ใช่โชคแบบทางด้านนี้เท่าไหร่นะ แต่ก็ลองดูได้นะครับสำหรับคนที่ติดตามการลุ้นระทึกในทุกๆงวดอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ว่ากัน ยังไงก็พอหอมปากหอมคอนะครับ อย่าไป หมกมุ่นหรือเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากจนเกินไปนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วดวงร้ายของคนเกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะครับ มีอะไรบ้างที่ต้องรู้ล่วงหน้า จะได้หาทางป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้น หรือถ้าเกิดขึ้นก็ให้มันเบาที่สุดเท่าที่เราจะควบคุมมันได้นะครับ โอ้ ดวงร้ายในสัปดาห์นี้ของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ก็แนวโน้มน่าจะเป็นเรื่องงานแหละนะครับ ก็อย่างที่พูดไปแล้วว่างานส่วนใหญ่น่าจะเป็นงานบริการ งานดูแลผู้คนนะครับ ซึ่ง การทำด้านนั้นเป็นงานที่ดีมากๆนะครับ จะเฮงมากๆนะครับ แต่ข้อเสียมันก็อาจจะมีว่าอาจจะเป็นสัปดาห์ที่เหนื่อยนะ หนักหน่อย เพราะว่ามันอาจจะมี คนเข้ามาใช้บริการคุณเยอะมากนะครับ ซึ่งฟังดูน่าจะดีนะ แต่ก็อาจจะทำให้คุณล้าเหน็ดเหนื่อยนะครับ สัปดาห์นี้ก็เตือนไว้เลยว่ามีโอกาสที่แบบจะรับเหมาอยู่คนเดียวนะ แนะนำว่า ถ้าอยากจะป้องกันหรือแก้ดวงตรงนี้แล้วเตรียมคนหรือเตรียมหาใครมาช่วยเหลือบ้างนะครับ รู้จักแบ่งงานนะครับ เดลิเกตงานออกไปจากตัวเองบ้างนะครับ อย่ารับเหมาอยู่คนเดียวไม่งั้นจะเหนื่อยมากนะครับ นั่นคือปัญหาของคุณก็จะเรียกว่า เหนื่อยล้าจนเกินไปนะครับ แน่นอนว่ามันก็คงส่งผลถึงสุขภาพที่อาจจะมีปัญหาได้นะครับ เมื่อกี้เพิ่งบอกไปหยกๆว่าสุขภาพน่าจะแข็งแรงดี อันนี้มันก็ยืนยันว่าคงแข็งแรงดีนะครับ แต่ถ้าจะมีปัญหาก็คือปัญหามาจากทำงานหนักนะครับ ก็อาจจะกลายเป็นพักผ่อนไม่พอ เครียด เหนื่อย ล้า จนอาจจะไม่สบายได้นะครับ ก็ต้องระวังนะ งั้นก็ แบ่งงานให้คนอื่นบ้าง หรือหาใครมาช่วยสักหน่อยสัปดาห์นี้นะครับ งานการของคุณน่าจะหนักนะครับ หรืออาจจะมี มันคล้ายๆเป็นทั้งดี ขณะเดียวกันก็ ต้องรับเหมานะ ถ้าเกิดคุณทำงานคนเดียวนี่เหนื่อยแย่เลยนะ หาใครมาช่วยสักหน่อยนะ จะได้ ผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับ ส่วนเรื่องการเงินนะครับ จริงๆการเงินก็ค่อนข้างไปในทางที่ดีนะฮะ แต่ก็ให้ระวังนะครับว่าสัปดาห์นี้ ไม่ใช่สัปดาห์ที่เหมาะกับการที่จะ ไปช่วยเหลือคนอื่นนะ เช่นมีเงินแล้วแบบว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือ มาขอยืมเงินนะครับ ระวังว่า คุณจะซวยซะเองนะครับ หนี้ที่ให้ไปหรือเงินที่ให้คนยืมไปเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นหนี้ศูนย์นะครับ หรือกลายเป็นคุณต้องไปค้ำประกันหรือไปแบกรับภาระแทนคนอื่นนะครับ ไม่เอานะครับ ใครมาขอให้ช่วยค้ำประกันหรือช่วยเหลืออะไรด้านเนี้ยทั้งหลายนะครับ ปฏิเสธได้ปฏิเสธนะครับ อย่าใจอ่อนเกินไป ไม่งั้นคุณอาจจะกลายเป็นคนที่รับเคราะห์แทนเขานะครับ นั่นคือปัญหา แล้วก็เรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยก็เลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นหนี้ระยะยาวได้นะครับ ก็ต้องระวัง ก็พยายามเก็บหอมรอมริบให้ดีนะครับ มันมีโอกาสของการเงินที่เข้ามาเยอะเหมือนกัน แล้วก็พยายาม หรือใช้จ่ายแต่สิ่งที่จำเป็นแล้วกันนะครับ ยึดหลักอะไรที่จำเป็นก็ใช้อะไรไม่จำเป็น ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงซะนะครับ ส่วนเรื่องของความรักเมื่อกี้ก็บอกแล้วนะ คนโสดก็น่าจะมีแนวโน้มเจอคนที่โอเคอยู่นะครับ แต่ว่าโชคร้ายก็อาจจะเป็นเพราะว่า คุณยุ่งกับงานมากจนเกินไปนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรื่องความรักสักเท่าไหร่ อันนี้ต้องระวัง ถึงได้แนะนำว่าแบ่งเวลาหรือแบ่งงานไปให้คนอื่นบ้างนะครับ หาคนมาช่วยบ้าง คุณจะได้ไม่หนักจนเกินไปนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของ สุขภาพเนาะ ก็พูดไปแล้วว่า มีโอกาสว่าจะเหนื่อย จะเครียด แล้วก็ในที่สุดก็จะเหนื่อยล้า สุขภาพก็อาจจะมีปัญหาได้ ถ้าไม่รู้จัก แบ่งงาน หรือ แบ่งเบาให้ใครมาแบ่งเบาการงานของคุณบ้างนะครับ สัปดาห์นี้ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของสายตานะครับ แล้วก็เรื่องหลัง เรื่องแขนอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะมีปัญหาได้ แล้วก็เดินเหินอะไรก็ระวังสะดุดหกล้มนะครับ มองทางให้ดีๆนะครับ จะได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็ต้องเตือนกันไว้ เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ รับพรดีๆไปจากไพ่นะครับ โอ้ สัปดาห์นี้ไพ่ก็เลยขออวยพรให้คนเกิดวันอาทิตย์ทุกท่านนะครับ เต็มไปด้วยความ เรียกว่าคุณอาจจะมีความกังวลบ้างนะครับ งั้นสัปดาห์นี้ไพ่ก็เลยอวยพรให้แบบว่าขอให้มีความเข้มแข็งนะครับ อย่าเครียด อย่ากังวลมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ขอให้ เนี่ยเมื่อกี้ไพ่เห็นแล้วว่าแนวโน้มความ ดวงร้ายของคุณเนี่ยมันคือเรื่องของการรับภาระหนักๆนะครับ งั้นไพ่ก็เลยอวยพรให้ขอให้คุณมีผู้คนมีเพื่อนนะครับมีมิตรสหายที่หวังดีกับคุณนะครับเข้ามาช่วยเหลือนะครับมีคนมาช่วยเหลือเจือจานคุณมาแบ่งเบาภาระให้กับคุณนะครับ ก็จะทำให้คุณสามารถประกอบกิจการและรับโชคดีๆที่เป็นด้านบริการของคุณได้เป็นอย่างดีก็ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์ทุกท่านโชคดีนะครับ